สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้ปิงพาทุกคนมา อัปเดตอ่างปลาสอดหน้าบ้านของปิงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นปลายเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ 2568 นะคะเพื่อนๆ ก็ห่างหายกันไปนานกับการอัปเดตอ่างปลานะคะ ปิงก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้เราจะเหลือแค่3อ่างเล็กๆตรงนี้หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตอนนี้น้องปลาของเราก็คึกคักกินอาหารกัน สนุกเลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ปิงจะให้อาหาร3เวลาต่อวันนะคะ แต่ว่าจะให้เป็นมื้อเล็กๆนะคะ ที่เห็นก็จะมี ปลาสอดแดงกุหลาบนะคะ ปลาหางนกยูงป่านะคะ แล้วก็ ปลาสอดนะคะ เพื่อนๆ ปลาสอดตัวสีส้มๆนะคะ แล้วก็มีปลาสอดตัวสีดำตัวเล็กๆด้วยนะคะ ที่เพิ่งออกลูก โตมานะคะ นี่ค่ะ ปิงก็จะจำลอง บึงบัวในธรรมชาติมาย่อส่วนอยู่ในอ่างของเรานะคะเพื่อนๆ ไม้น้ำก็จะมีต้นเทปนะคะ สาหร่ายนะคะ บัวสายสีแดงธรรมดานะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ผักเป็ดไทยนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ไม้น้ำนะคะ แล้วก็ สันตวานะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่ขึ้นตามทุ่งนานะคะ น้องปลาสีแดงตัดกับใบไม้สีเขียวไม้น้ำสีเขียวสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกอ่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆอ่างนี้ก็ไม้น้ำก็เหมือนกันกับอ่างที่แล้วนะคะ น้องปลาก็อยู่ดีนะคะเพื่อนๆออกลูกออกหลานเยอะมากๆนะคะ ส่วนปลาหางนกยูงสีดำๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวปิงจะเอาอาหารเทให้เพื่อนๆดูนะคะ จะได้เห็นจำนวนของน้องปลานะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเมื่อเราเทอาหารน้องปลาก็จะเริ่มออกมากัน จากไม้น้ำนะคะ นี่ค่ะดูเพลินๆนะคะเพื่อนๆการเลี้ยงก็ไม่ยากค่ะ เติมน้ำทุกวันนะคะ ถ้าเรามีฝักบัวรดน้ำที่เป็นรูถี่ๆแล้วก็เอามาเปิด ใส่อ่างนะคะ ในตอนเช้านะคะ ให้น้ำ ได้กระทบกับอากาศนะคะ จะได้เป็นออกซิเจนเติมลงไปในน้ำในตัวด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน้องปลาก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆค่ะ ถ้าใครติดตามปิ๊งมานานจะเห็นว่า ปลาสอดกุหลาบเนี่ยปิ๊งเลี้ยงมานานหลายปีแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่างปิ๊งจะโดนแดดแค่ครึ่งวันเช้านะคะ น้ำจะไม่เขียวตะไคร่จะไม่บูมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในอ่างปิ๊งจะ เก็บหอยขมมานะคะ แล้วก็ เลี้ยงแยกให้เขาคายดินคายตะกอนอะไรก่อนนะคะ แล้วปิ๊งก็เอามาใส่นะคะเพื่อนๆ ให้เขากิน ตะไคร่น้ำกินเศษอาหารนะคะ จากที่เหลือจากในตู้นะคะ แต่ว่าหอยคันกับหอยหมายเลข1ปิ๊งจะเก็บออกนะคะ เพราะว่าเขาขยายพันธุ์เร็วมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่ารักมากๆเลยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้องๆเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายนะคะ ปลาสอดนะคะ เป็นปลาที่แข็งแรงนะคะ ขอแค่เราดูแลสภาพน้ำให้ดีไม่น้ำไม่ร้อนจัดนะคะ อ่างปลาที่ดีควรตั้งใต้ชายคาบ้านนะคะเพื่อนๆ ตรงที่ได้รับแสงแดดไม่แรงเกินไป แล้วก็ไม่อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ เพราะว่าอยู่ใต้ร่มไม้ เวลาที่ใบไม้ร่วงหล่นดอกไม้ร่วงหล่นน้ำเน่าเสียง่ายนะคะเพื่อนๆ การดูแลคุณภาพน้ำในอ่างก็จะยากเข้าไปอีกนะคะ นี่นะคะ อนาคตปิงก็จะหาปลามาใส่อ่างสีขาวข้างบนด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าปิงมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ